พระอมุสิะอค์ขบวชะอนตโมาอะโตสสระอหัตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระครวตรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระควตรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิอิมานิพัทยังพันเตยังพันเตปังสุกูละชีวรานิปังสุกุระชีวารานิสัพปริวารานิสังปริวารานิพิขุสังคสสะพิขุสังคสสะโนชยามะโนชยามะสาธุโนพันเตโนพันเตพิขุสังโฆพิขุสังโฆอิมานิ สุกุลจิวารานิสัพพาริวารานิปฏิทันหาตุอัมหากัางเทขารตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญท้าพระเจ้าทั้งหลาย สกุลจีวอนร้องทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภ้าบังสุสกุลจจวอน พระเจ้าทั้งหลายเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร้ากนยญาติที่น้องญผู้ร่วงลับไปแล้วับไปแล้วเพื่อความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอ ต่อไปขอเชิญวนเชิญกลุ่มอาศกิจท่าที่คอไลท์กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ส่งเสริมความเป็นไทยน้ำขับเสภาสารพันยักษ์การแสดงนำตาๆทางวัฒนธรรมจะได้น้อมถวายต้นพระบาทให้กับขอทนเองพระบุตรเนาะท่านใดที่ได้มีต้นพระบาทไว้แล้วด้านหลังเนาะขอเชิญพนเชิญเลยนะได้ต้นพระบาทมาปเกณฑ์ได้เลย กีต้นพ้าป่ากมานะขอเชิญบองเชิญฟังประเก็นมองกล้องหน่อยมองกล้อง กอนเชิญท่านที่เจ้าภาพทุกรูปเนาะได้ การติดตามะะการถ่ายทอดสดจากวัดไทยสุชาดาซึ่งปีนี้เป็นปีเกึ่งศตวรรษวัด5ปีนะคะ,ะผู้ชมที่มีการเดินมาแคลิฟอร์น,นีนะคะวัดไทยสุชาดาสันนิบาลีนะคะเดื่องตั้ง เดี๋ยวสักคู่ช่วบ่านย,น,าายนะคะจะทำการเดิางงานฟิชช่นผุมภาคไทยใครว็เชิญนะคะจะเดินคณะทำงานาะไคร้สุชาดานะคะต้อางขออนุมทนาทุกท่านที่ไม่ได้มาแล้วก็ที่ยังไม่เคยมาแล้วก็มานะคะก็ให้แวะมามาเยี่ยมมาเยือนนะคะเราก็ก้อนรับอยู่นะคะ สัสดีค่ะพี่หน้องพี่เลยยังแปรแล้วบุญน,นไอไเด้อถทาพิ่นึง บนใหญ่ก็จะลองครบรอบ5ปีของวัดไทยสุชดา สุดชดาทุกท่านดังที่ท่านพระอาจารย์พระครูพี่พี่ครูพิสารธรรมจารีซึ่งก็เคยได้ปฏิบัติงานร่วมกันในสมัยที่ตมาไปทำงานเป็นพระธรรมจารีอยู่ที่วัดศรีโสดาอารามหลวง11ปีเลก็เป็นพี่ิน้องกันอย่างที่ท่านบอกตมาไป เรียนด้วยทุนของสมเด็จย่าเมื่อปีพุทธศักราช2534แต่ที่พอปี2538จบ่านอาจารย์ทางภูพิสารก็ไปเรียนรุร่น4แล้วก็ทําหน้าที่สําคัญของหน่วยงานของธรรมจาริกโดยเฉพาะที่ตั้งของสํงงานักงานบริหารงานพระธรรมจริกส่วนสมมิภาคอยู่ที่วัดศรีุดาลท่านเป็นคนที่มีวาดะ มันมีความคิดที่เฉียบแหลมนะเป็นหลักสำคัญของโครงการรัธรรมนะโดยเฉพาะในภาคสนามท่านะนจะคิดงานอะไรที่เฉียบคมแล้วก็เป็นประโยชน์หลังจากที่อาตมาได้มาอยู่ที่หลางปีเมื่อปี2549นะเป็นพัฐธมรมรูปรุป่นที่12แล้วก็ ก็เคยไปพูดคุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อปัะเทศโคศนแล้วก็พระครูมงคลพุทธนาครซึ่งอดีตก็คือนายประสิทธิ์สวัสดิ์ผู้อนวยการกองจองก้อนเช่าเขาของประชาสงเคราะห์ว่าวัดไม่มีการเป็นนั้นดังนี้ก็ประกอบกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อประเทพโคสนได้เคยเป็นธรรมทูตปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่วัดพุทธวัดชรธรรมประเทศที่นิวยอร์ก ท่านก็เลยกำลิว่าอยากจะมีสาขาวัดศรีสดาในต่างประเทศพระดิษมาได้ไปอยู่ที่ลองบิดกับพีน่น้องกัมเงศิทย์ทีก็เลยอาสาหลังจากที่เราได้ร่วมประชุมสมาชาสงฆ์ไทยในสรักนาคเม,มื่อปีพุทธศักราช2559ซึ่งว,วัดสุธาวาดเป็นเป็นจ้าภาพของสับการพระศรีมาด้วย หลังจากนั้นเสร็จจากประชุมอัตมากับท่านอาจารย์ระครูพิสารธรรมจารีก็ตะเวนหาที่ในการสร้างบัดกระแถวใต้ของลองมีนนะกแถวอ่าอะไรนะออเลนโกตี้แถวอนาแฮมเนี่ยเมืองอนาแฮมเนี่ยแล้วก็เซนตานาแถวเวสเ์เซนเตอร์อยู่หลายเป็นเป็นเดือนอยู่ในสุดท้ายก็มาจบลงที่ที่วัดไสศรีสดาสซนต์บตต์จอคอยมา จากนั้นก็เกิดแต่งนอแตกหนอมาเป็นวัดไทยสุริชดาซึ่งเมื่อตอนวันที่10มีนาที่ผ่านมาตอนที่าตมาไปเมืองไทยแล้วก็ไปกับเรียนให้กับพระเดชพระคุณพ่อประเทศโกศลท่านกอดนอนใจที่ส่งมาแล้วแต่งกันสองก็แจกนอเป็นที่สองบ้านท่านก็มีความดีใจเพราะว่าพวกเราก็มา มาสร้างปฏิฐานตามตามปฏิฐานของทาง่านที่ท่านอยากจะมีวัดในต่างประเทศทา่านจคยใจว่าเรามีสองวัดก็จะได้ส่งพระธรรมจารีได้มาปฏิบัติสนกิจที่นี่เป็นครั้งคราวนั้นก็ต้องขอชื่นชมท่านพระครูพิสารธรรมจารีที่เป็นวันเลี้ยววัแรงในการที่ชักจูงญาติโยมช,ชักชวนญาติโยมพร้อมกับคณะกรรมการรัฐไทยสุชาดาได้มาได้ที่ตรงนี้ ก็ขอชื่นชมยินดีท่านทั้งหลายวัดเนี่เหมือนกับร่างกายร่างกายทั้งว่าเราจะอยู่ได้ต้องอาศัยอาหารห้าหลังห้ามูอก็ประกอบด้วยโปรตีนคาร์โบฮไฮเดรตไขมันเกลือแร่แล้วก็วิตามินนายาโยมคนเนี่ยที่มีกำลังดีก็เปลี่ยนไปโปรตีนฉันมีกำลังดีกำลังการเงินก็ช่วยเรื่องเงิน ของคนไม่มีเงินมากแต่มีกำลังก็มาช่วยเรื่องของแรงบางคนอาจจะมีในเรื่องของความคิดที่สร้างสรรค์ก็มาแนะนำบางคนอาจจะเป็นเรื่องของกำลังใจนะสรุปแล้วทุกคนมีกุค่าเท่ากันนะที่จะทำให้วัดประส,สบความสำเร็จได้ดังนั้นคณะกรรมการของวัดไทยสุชาดาก็ถือว่าเป็นลหลายๆอ,อย่างที่จะมาว่าแนะทำให้ เกิดวัดนี้ขึ้นมาได้ก็ได้ชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าจะาเป็นก้าวแรกหรือเพิ่งเริ่มก,ก้าวแต่ก็ดูแล้วความมั่นคงก็คงจะมีะต่อไปในอนาคตสำหรับวัดไทยรีสุสดาสันมาเลกก็ตอนนี้ก็ตกลงซื้อที่ตรงนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีหนีนน้เป็นของตนเองแล้วเป็นล้านเป็นล้านเหรียญ กายอยากจะช่วยกดมีก่อประสิทธิ์ประสิทธิ์มาได้นะค่ะสุดๆครับวันนั้นก็ขอชื่นชมยินดีนะที่ท่านระอาจารย์พระภูพิสารนักสังเกตไหมทัพ้พวกของท่านเนี่ยคมแล้วทำจนสลสวยหน้าฝันประกอบกับความคิดท่านอยู่ฝ่ายแผนนะที่อยู่อครงการธรรมจารีสเกตมากแล้วก็มานี้ก็สมกเอาความเก่งนั้นมาพัฒนา งานก็ทามาทูกจองให้มีความเจริญก้าวหน้าเป็นอีกแห่งหนึ่งเป็นฐานเรื่องญ,ญาาิโยมเรามาเชื่อว่าคนแถบนี้ไปทุกวัดใช่างงานนายโยมไปทุกวัดทำงานทำบนทุกวัดแต่ว่าเราไปช่วยกันนล้ก็ขอตำรวจผ่อนน้อก,ก็ขอให้เป็นวัดที่ถึงแม้จากทุกเริ่มต้นแต่ก็เริ่มต้นดีๆก็ขอให้เป็นความมั่นคงต่อไปในอนาคตหน้าเป็นที่ตุนวิญญาโิโยมแล้วก็ จะเปาะให้พระเดชพระคุลณลวงพระเจ้โกศล์สได้ดีใจที่เราได้มีแตกหน่อมมาเป็นสองวัดก็ทําให้มีสถานที่ในการปฏิบัติศาสนกิจของพระธรรมจารีตต่อไปหลังจากไทยนี้ก็ขมืวยพรให้่านะภูพิสารธรรมจารีพร้อมกับคณะทำงนานของวัดไทยสุชารดาญาตยโยมที่เป็นโอปปทานตัวถ้ำจะจงพาวัดก,ก้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแล้วก็ขอให้ท่านทั้าร้าย จงกราจจากซึ่งโควิดนะเดินทางข้านายก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางไปทั้งไหนจะเป็นชาวเอเชียก็ขอให้ปลอดภัยจากคนที่จะมาทําลายและจะเรียนเรื่องจักตัวฤทธปลอัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะาพภาระพร้อมทั้งปฏิภาณทุกคนทุกท่านคือก่อนประสงค์จะอนโมทนาคตาบาลีเนาะขอเชิญท่านชายในทั้งฝั่สักในคุยุณ การพิะะทุกรูปนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่มารู้สึก,กสอบอุ่นมากนะ,ะที่ได้มาทีงวัดวันนี้อากาศดีนะฮะแล้วทุกคนก็ยินดีครับใส่ชุดไทยชุดเป็แต่งต,ตัวสวยมากเลย <laughs> แต่ไม่เห็นรอยยิ้มเพราะใส่ถักกา, <c oughs> านนะฮะ, <c oughs> ะก็ดีใจนะครับดีใจทุกท่านที่มาที่ยวในนี้ผมก็ตื่นตันมากที่ได้มาที่นี่แล้วก็ได้เจอกับ คนน่ารักทุกท่านที่มาช่วยดูแลวัดนะครับแล้วก็วัดวัดเนี่ยอยู่ได้เพราะเพราะเพราะผู้คนที่เรามาช่วยช่วยดูแลวัดแล้วเรามาเนี่ยเราก็ได้ได้บุญได้เอาใจมาฝากไว้ไที่วัดได้กําลังใจมีมีกําลังที่จะออกมาทํางานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเลี้ยงดูให้ครอบครัเวเราไปนะครับวัดเป็นที่ที่เราพาเด็กๆมาพาลูกหลานมาให้เขาเห็นว่า วัฒนธรรมเรามาจากอะไรให้มาเห็นได้ว่าความดีมีที่ไหนว่าทําการทาบุญเนี่ยทำไ,ได้อย่างไรนะฮะก็เป็นสิ่งสําคัญเราคารวะอยู่เพื่อวดัดวัดก็อยู่เพื่อเรานะครับเป็นสิ่งที่เราต้องอทําร่วมกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสมาทานอาหารเช้าวันที่วัดวันนี้ไข่ทอดอร่อยมากทุกอย่างอร่อยหมดครับแล้วก็ แต่เห็นชัดเห็นเจน,นว่าเนี่ยพี่น้องชาวไทยทุกคนร่วมมือกันแบ่งปันกันหาความสุขเล็กๆ,ๆน้อยๆให้ด้วยกันและในวาเดียวกันก็ช่วยรับุญรผมก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็หวังว่าจะมาอีกบ่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ 40ปีบปบริบูรณ์ใช่ไหมใช่ครับ40่สบปีบริบูรณ์ไปู่างอ่าก่อนที่จะเขะสสวดให้พอนะไม่ออกตัสนีจะได้มอบวันเกิดให้กับท่านชายเป็นนาฬิกา e <laughs> ไปเปิดเดินแฟชั่นการกุศลน้องทุกท่านก็เตรียมตัวชม